วันนี้วันพระครับท่านผู้ชม ผมก็มาหาซื้อดอกไม้ไปไหว้พระหน่อยนะครับ ร้านเก่าเจ้าเก่านะครับ เจ๊กีนะครับผม หน้าโลตัสบางขุนนนท์นะครับผม วันนี้ก็มีคนมาซื้อเยอะนะครับท่านผู้ชม ผมก็เป็นอีกรายหนึ่งที่ต้องออกมาซื้อเหมือนกันนะครับ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมไหว้พระนะครับ วันนี้วันพระนะครับผม ทำบาปกันมาเยอะแล้วนะครับ ทำบุญไหว้พระมั่งนะครับ ขอบพระคุณครับผม